เว้ย <laughs> นี่เคลียร์นี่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 
ไปเจ้ามือออกเลยเจ้ามือเจ้าออก
นี่ เนี่ยเคลียร์เนี่ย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  อืมอืมอืม อืม
เคลียร์แล้วพี่น้องเคลียร์แล้วขอที่ให้หวยครับมาแล้วครับตัวหนึ่งครับตัวแรกมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับตัวแรก เอาเอาอีกตัวที่สองครับเอาอีกตัวที่สอง
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ อยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ที่สอง เคลียร์มาอีกกี่ละเคลียร์มาอีกให้โชคให้ลาภด้วยเอาเอา
ขาไว้เฝ้าละ
คาบเลยครับวันนี้คาบเลยครับพี่น้อง คาบมาเลยบัดนี้ มาแล้ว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 ตัวที่สามแล้ว มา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 
นี่เอานี่เอานี่
แยกไปแล้ว
<laughs> อยู่นี่
อ่ะเราลุ้นเราลุ้นตัวที่สามพี่น้อง
นี่นี่
เอามาแล้วครับเอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว เอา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  คาบไปเลยครับคาบปากเลยอืมไปแล้วครับ อืมอืม ได้มาสามตัวแล้วครับพี่น้องก็มามาลุ้นกันครับบัดนี้
ขอ ขอ ขอ
แม่มันขอแล้วครับ
ขอหน่อยขอหน่อย ขอขอขอ ขอกัน ขอ ขอกัน
เอาได้โชคได้ลาภว่าเอาเอาโชคเอาลาภมาให้เด้อเขาจะไปโผดเอาได้เนี่ย เป็นบุญได้เนี่ยได้อยู่ร่วมกันเนี่ย มาทางพี่ หนึ่งสองสาม ครับพี่น้องอีเหมียวหน่อย ได้มาแล้วสามตัวครับผลก็สิออกมาเป็นตัวใดเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ อีเหมียวหน่อยสินำโชคบ่มื้อนี้ครับ เจอแมวน้อยอยู่วัดครับเมื่อนั้นเพิ่นเสียไปโผดแล้วล่ะ ก็สงสารเขา ก็เลยเอาเขามาเลี้ยงบ้านมีคนเอามาไว้วัดครับ เรามาลุ้นตัวเลขกันครับพี่น้องนี่เป็นตัวใด เดี๋ยวเดี๋ยวตัวหนึ่งตัวอะไรเอ่ย ได้แดงไปเข้าห้องน้ำพอดีครับ มาได้มาลุ้นน้ำกัน มาแล้วครับหนึ่งตัวห้ามาแล้วครับห้า พี่เหมียวหน่อยน้ำโชคเด้อพี่น้องเลย เป็นเรื่องบุญเนี่ยเด้อ นี่เจ็ดมาแล้วครับห้าเจ็ด รุ่นตัวสุดท้ายครับพี่น้อง ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้าย เป็นตัวอะไรเอ่ย แปดครับพี่น้องแปด ห้าเจ็ดแปดครับ เอาละ ลุ้นกันเด้อพี่น้องเสียงมึงเด้อ แม่น้อยให้โชคครับ ห้าเจ็ดแปด เราลุ้นกันครับงวดนี้แหละ สามโตแล้วครับพี่น้อง ถือลองเด้อครับ
เสียงเบิ่งตัว
เป็นแค่แนวทาง
เสียงแนวทาง
ผู้ใดมักกะซื้อ ใครชอบก็ซื้อบ้าง ทิดของก็สิซื้อกันนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้เด้อพี่น้องเหนียวน้อยให้โชคครับสวัสดีครับ